คือคือจริงๆใน dating app อ่ะก็ไม่ จูนไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อะไรเยอะแต่ว่าส่วนมากอะจะไปอยู่ในเกมมากกว่าคือจูนอาจจะเป็นเด็กเนิร์ดนิดนึงก็คือแบบว่าจะชอบแบบคุยกับหนุ่มในเกม
Maple Story อย่างเงี้ยนั่งแชทคุยกันเงี้ยเหรอ
จูนจูนคุยใน Tales Runner
โอ๊ยอันเดียวก่อน Tales Runner มันคุยกันคุยตอนไหนวะ
โอ้โห
ไม่
ที่มันวิ่ง
เออ
มันมีมันมีมันมีโหมดวิ่งผลัดอะค่ะ
ถอยหลังอะ ใช่ปะ
ที่มันจะมีคนเยอะๆมารวมกัน
ไม่รู้อะ
อ่า
วิ่งใช่ไหมแล้วเราก็จะแบบว่าเฮ้ย
เราเข้าไปวิ่งในคอมเนี่ย
ไม่พี่ยกคอมวิ่งยกคอมวิ่งยกคอมแล้ว
ไม่รู้มันเป็นเกมวิ่ง
ไม่
วิ่ง
อ๋อ
ไม่รู้จะไปต่อยังไง
ฮะ
เหมือน
เนี่ยคอมเมนต์คอมเมนต์ข้างล่างถ้าเกิดเป็นรายการไลฟ์คือคนพิมพ์มาโบ๊ท
แต่ว่า
ถ้าโง่ขนาดนี้ไม่พูดค่ะ
โบ๊ท โบ๊ทควายโบ๊ทไอ้ควายโบ๊ท
โง่ขนาดนี้อย่าพูดดีกว่าค่ะ
เรื่องพอเรื่องวิ่งวิ่งแล้วเขาสนใจไง
เออ
คนแม่งด่าตลอดทางไอ้
จริงๆ dating app เคยคือจริงๆที่เล่น Tinder อะค่ะก็เคยมีคุยคุยบ้างแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้นัดเจอนัดเจอก็ไปกิน บุฟเฟ่แซลมอนกันอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าเขาแบบว่า ชอบกินอะไรเหมือนเราหรือเปล่า
จบใน
อ่า
ก็เป็น
Tinder ป่ะหรือว่ามาจบในไลน์
แล้วสรุปเขาชอบกินอะไร
ใน Tinder อย่างเดียว
จบในห้องค่ะ
จบบนเตียงเย่
ไม่ใช่ความหมายความ
ไม่ไม่ใช่
อ๋อ
หมายคือแบบจบ
ไม่ใช่
อันนั้นน้องเนาะไม่ใช่ไม่ใช่
ในแอป
นี่
ไม่ใช่ผม
โฟก
คือ
ความหมายคือจบในแอปเลยเหรอไม่
คุยก็ก็คุยในแอปคือนัดมาเจอกันก่อนเลยคือคือ
นัดเจอกันยังไงอ่ะ
ก็เจอ
เจอในแอป
ใช่
วันนี้ไปกินข้าวกัน
ก็คือนัดจากแอป
นัดจากแอปใช่
ไหม
แล้วก็พิมพ์ว่ามาเจอกันที่นี่ที่นี่เวลานี้เวลานี้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็แบบ ใช่ค่ะก็ให้เบอร์ไว้คือ
อ๋อ แล้วให้เบอร์ด้วยให้ให้ไลน์มัน safe กว่าปะวะหรือเบอร์มัน safe กว่าไลน์ safe กว่าปะ
คือคือจูนไม่อยากคุยในแพลตฟอร์มอื่น
อ๋อ
คือถ้าคุยก็ก็โทรเอาเพราะว่า
อ่า
เพราะว่ากว่าจะให้เบอร์ใครหรือนัดใครออกมาเจอได้มันก็ต้องมั่นใจระดับหนึ่งแล้วว่า
อ๋อก็คือคุยนานก่อนสัก
อ๋อ
ก็
ระดับหนึ่ง
ก็ประมาณหนึ่ง
สี่ปีอะพี่สี่ห้าปีคุยไปก่อนอ๋อ
ก็นานอยู่นะพี่ก็หลายชั่วโมงแล้วอะ
ก็คือ
โอ้ย
ไอ้สัส
ก็คือแบบว่าก็ก็คือรู้ว่าเอ้ยคนนี้เป็น
เริ่มไว้ใจได้
ใช่ไว้ใจได้อีกอย่างหนึ่งเราเห็นว่าเออเขาเรียนอยู่มหาลัยนี้นะอะไรอย่างเงี้ยดูแบบว่าดูเป็นคนที่มีความชอบใกล้ๆกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชวนมากินปลาดิบด้วยกันอะไรอย่างงี้
อ่า
อ่ะแล้วแล้วแล้วสุดท้ายยังไงแล้วคนนั้นคือเขาชวนเขามากินปลาดิบกันแล้วแล้วเขาไม่ชอบเหรอ
คือจูนจูนจูนรู้สึกว่าเออคนนี้ยังแบบยังไม่ค่อยตรง type เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าก็พูดกันตรงๆค่ะว่าแบบเออเราเป็นเพื่อนกันต่อไปนะ
แล้วเขาไงไม่เอาเพื่อนมีเยอะแล้ว
ไม่ ไม่
ช่วยอยากเป็นเพื่อนเธอแล้ว
เอาปลาดิบ แปะหน้าตัวเอง
เขาก็โอเค
อ๋อโอเค
เขาก็โอเค
ไม่แต่ว่าหมายถึงว่าเหตุผลที่เล่นแอปอย่างเงี้ยก็คือหมายถึงว่าหาคู่
ก็ก็เหมือนกับใช่ตอนตอนที่โสดเราก็แบบว่ามันเหงาก็อยากก็อยากหาเพื่อน
หรือหาเพื่อน
อ่ามันเหงาอะ
หาคนคุย
รู้จักหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
แหละ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสามเปล่า
เพื่อนกันมัน
ถ้าคุณเหงาเราคือเพื่อน เคยหรือเปล่า
น้องมันจะไปทันได้ไงล่ะ
ไม่ไหว
ปวดฉี่ก็กดเข้าห้องน้ำได้
โอ้ย เขาไม่อยากเข้าห้องน้ำนะเพราะไม่เสียทีละเก้าบาทอีก
แต่ว่าแต่ว่ามีถ้าแบบเอาเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างนานอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นในเกมค่ะคือจูนจะคือในเกมมันจะมีโหมดแบบแต่งงานกันในเกมถ้าเป็นเกมสมัยก่อน
หวานมาก
เหรอ
ใช่
ออดิชั่นอะไรเงี้ยก็
สมัยนี้มีป่ะไม่รู้ว่าสมัยนี้เกมมีระบบแต่งงานกันอยู่ป่ะ
มีมี มีมีมี
งานแต่ง
มีใช่ไหม
จี ที เอ ก็มี
แล้วสมัยสมัยนั้น
แต่ต้องจัดงานเองนะ จี ที เอ
จี ที เอ มีจัดงานแต่ง
จัดแบบจ่ายแบบถ้าเล่นเป็นแบบ FiveM แล้วเป็น roleplay อย่างเงี้ยแล้วมีจัดงานแต่งแบบเอาเงิน โอ ซี ไปแบบไปจัดงานเป็นหมื่นเลยนะเงิน โอ ซี เงิน โอ ซี ก็คือเอา character ค่ะ
โอ้โห
ไม่เข้าใจพูดเรื่องอะไร
กูกะว่ามึงอธิบายกูเต็มที่
ไม่รู้เลยไม่รู้
ถูก
โอ้
เลยแบงค์
ไม่เป็นไรกูเข้าใจ
ย
เลย
คือคือใน Trail Runner มันจะไม่ได้เป็นงานแต่งแต่ว่ามันจะเป็นแบบ
เหมือนเป็นคู่รักมันมันจะขึ้นคู่อย่างนี้เออ
เหมือน ใช่ ขึ้น status แล้วก็เป็นแบบเป็นฟาร์มเป็นเหมือนกับสร้างบ้านอยู่ด้วยกันอะไรในเกมซึ่งคนนั้นคุยมาห้าปีเลยนะคะ
เคยเห็นหน้าไหม
ไม่เคยเลยเราคือคือก็คุยกันแล้วก็จูนอะจูนอะเป็นฝ่ายที่พยายามตอนนั้นส่งอีเมลด้วยค่ะพยายามจะส่งอีเมลไปหาเขาว่า
อืม
เราเราสามารถเจอกันได้ไหมเพราะว่าเราคุยกันเป็นปีแล้วแต่ว่าเขาตอบจูนว่าแบบ เหมือนกับเธอเป็นผู้หญิงนะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าถ้าเธอเจอเราแบบว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
ไอ้นี่เด็ก
เขา
เขาเขาอย่างอย่าง
น้อยแน่นอนเลยกู
มีตัว
เชิงเปล่า
ว่า
เออเขามีตัวตนปะ
เขาเป็นตุ๊ดเอส
เขามีเขามีตัวตนเท่าที่จูรู้ก็คือเหมือนเขาเคยเล่าให้ฟังจากปากเขาว่าเขาอ่ะเป็นแบบเหมือนเป็นเด็กอาชีวะ
แล้ว โทรคุย
ไม่ค่ะพิมพ์คุยพิมพ์
ไม่เขาเขาแบบว่าหมายถึงแบบ
พิมพ์คุยไหนพิมพ์คุยใน Trail Runner เหรอ
ใช่
หมายถึงว่าหมายถึงว่าอารมณ์หมาหยอกไก่เปล่า
เฮ้ยแต่เขาอาจจะเป็นคนดีมากๆก็ได้นะ
ไม่ค่ะคือถ้าหมายหยอกไก่จริงเขาเขาจะไม่คุยกับจูนนานถึงห้าปีจูน
อ๋อเออก็จริง
ไม่เคยเลยแต่จูนอะพยายามที่จะแบบเสนอหน้าตัวเองไปให้เขาเห็น
เสนอหน้า
เพราะว่าเผื่อเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย
เฮ้ยน่ารัก
เออน่ารักว่ะอยากเจอ
นี่ รู้เปล่าว่าตอนที่น้องบอกว่าคุยในเกมพี่นึกถึงอะไรป่ะ
มาริโอเหรอ
เล่นเคาน์เตอร์ยิง ปุ้งเป็นไงล่ะเธอเธอทำอะไรอยู่เรายังอยู่เลยกูคิดถึงขั้นนั้นนะ
เฮ้ยไม่
เหี้ย
ซื้อซื้อปืน
มันมี
ด่า
ก่อน
มันมี
ซื้อปืนอยู่คุยกันตอนซื้อปืนเลยสัตว์
มันมีจริงๆนะเว้ย แบบนั้นมี
จริงไหมเนี่ย
กูไง
เล่นเคาน์เตอร์เนี่ยนะแล้วจะจีบ
กูเล่น Valorant เอ่ย พับ จี เอ่ยก็
จริงไหมเนี่ยไอ้พับไอ้จริงเหรอเกมยิงยิงก็
มี
แล้วแล้วแล้วคือคือผมไม่เข้าใจ
ยังคุยกันเลยเหรอ
อุ้ย
ว่าแล้วแล้วแล้วสุดท้ายแล้วทำไมเราถึงต้องส่งเมลหาเขาเรามีเบอร์คุยกันไม่มี
เขาไม่ให้อะไรเลยนอกจากอีเมลอย่างเดียวค่ะ
เฮ้ยหรือว่าเขาไม่มีตัวตนเปล่าเขาอาจจะเป็นแบบ
อืม
scammer สักคนหนึ่ง
มันจะสแกนอะไรนะห้าปีวะเฮ้ย
เออแต่มันนานมาก
แต่เขาไม่ได้เอาอะไรจากจูนด้วยใช่ปะ
งั้นเพราะว่ามัน มันมีเว้ยมันมีคนที่เป็นแบบนี้นะผมผมจำได้เลยว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งในเกม
ไม่
Maple Story
เขาหลอกให้เติมเติมทูให้เปล่า
เออเติมเงินเติมเกมให้ปะเนี่ย
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยเสียอะไรให้เขาเลยค่ะแล้ว
เฮ้ย นี่มันเหมือนโตมาด้วยกันนะเว้ยห้าปีอะเสียงแตกเลยนะแบบ
เขา นี่เอาเอาตรงๆเลยนะ สำหรับสำหรับเรานะถ้าน้องจูนแม่งเสนอหน้ามาอย่างเงี้ยกูนัดเจอวันรุ่งขึ้นเลย จริงๆถ้าสมมติแบบอยู่ดีจูนแม่งส่งรูปมานะอยู่ดีขึ้นรูปมาเราจะพิมพ์คำได้นี่รูปเธอเลยเหรอ
จริง หรือเขาอ่านมีหรือเขาอ่าน
จริง
หรือเขาอาจมีลูกแล้ววะ
จริงๆกู กูบอกตรงเลยถ้าแบบอยู่ดีเล่นเกมของกูเงี้ยแล้วทักมานะคุยคุยไม่ต้องถึงแบบห้าปีหรอกห้าชั่วโมงกูบอกเฮ้ยเธอพรุ่งนี้เธอทำอะไรเธอออกไปนั่งเล่นเกมด้วยกันปะ
เขาอาจจะแบบมีครอบครัวมี
เออเพราะเขาต้อง
ไม่เขาอาจจะ
ลูก
คนดีเลยนะเว้ย
เขาอาจจะเป็นผู้หญิงอ่ะ
เออว่ะ
เออจบกันยังไงอ่ะ
คือ คือการเจอกันอะคือมันจะเราเราเจอกันช่วงที่จูนมอต้น แล้วจูนอะช่วงนั้นคือ จูนเป็น
แต่มอต้นเราก็ถ่ายรูปส่งให้เขาดูแล้วเหรอ
ใช่ค่ะไม่คือเฮ้ยมอต้นเราก็มีแฟนกันแล้วนี่ใช่ไหม
เออ
ยัง
ไม่
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ไม่
จริงๆเฮ้ยผมไอ้เหี้ยผม
ไม่ไม่จริงๆ
ไม่ไม่มี
ไม่แบบว่าแบบหมาย
มันไม่มีจริง
จริงๆจริงๆผมไม่มีจริง
ถึงหมายถึงว่าวัยนั้นเพื่อนเพื่อนหรืออะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีแฟนมีอะไรกัน
ไม่มีรุ่นผม
อ๋อ
ไม่มี
ไม่มี
เพื่อน
ผมไม่มี
จริงเหรอเพื่อนก็ไม่มี
ผมคือคนแรกในโรงเรียนที่มีแฟนแล้วผมมีแฟนตอนมสี่เทอมสอง
ที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังอ่ะนั่นคือม.ปลาย
เออผม
ไม่แล้วตอนมต้นเพื่อนพี่มีแฟนอะไรกันปะเพื่อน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 
ไม่แต่
ไม่มี
ไม่มี
นี่เรียนหญิงล้วนเพื่อนมีแฟนทอมอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ไอตอนคุยกับไอเด็กใน Maple Story นั่นคือ
หรอ
แต่นี่ไม่มี
ตอนมหนึ่งมสองนะอันนั้นนะ
ตอนเขาอยู่มต้นคือเพื่อนมีท้องแล้วนะบางคนเนาะ
อ๋อ
สังคมแม่งไปเร็วไปว่ะ
คือช่วงนั้นอ่ะจูนก็ จูนจูนไม่ค่อยได้แบบมีเพื่อนเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนแบบเป็นคนตั้งใจเรียนมากๆแล้วก็เก็บแบบว่าเพื่อนก็จะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราดูแบบเข้าถึงยากเราเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย
เก็บตัว
introvert
อืม
ใช่แล้วแบบว่า เราเราก็จะไม่ค่อยแต่งตัวไปโรงเรียนเพราะว่าคือเราเป็นเด็กทุนเรียนดีใช่ไหมเราไม่ต้องจ่ายเงินแล้วเรา
อ่า
เราก็เลยต้องใส่ทุกอย่างเป็นระเบียบหมดเป๊ะ
อ๋อ
ห้ามแต่งหน้าห้ามทุกอย่างคนอื่นก็จะมีแบบเออขอแผกนิดแผกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อแต่จังหวะแอบดูบุหรี่ก็มีบ้างเนี่ย
ไม่
ไม่มี อ๋อ
เอานะ
นึกว่ามีแหลมแหลมโผล่มาบ้างไม่มี
ไม่ค่ะคือทีเนี้ยเราก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนเราก็เลยเล่นเกมซะส่วนใหญ่แล้วเพื่อนคนเนี้ยก็คืออยู่กับเรามาโดยตลอด
อ๋อ
ใช่เล่นกันทุกวันโดยที่ไม่ได้นัดเวลากันแต่รู้ว่าเราจะออนช่วงกี่โมง
ก็แบบเลิก
ทุกๆ
อ๋
เรียนเหมือนกันแน่เลย
วัน
อ
ใช่แต่ว่าเขาโตกว่าจูนประมาณ
สิบสี่สิบห้าปีอ๋อห้าปีอ๋อ
ห้าห้าปี ห้าปีหกปีแล้วเขาเขาเหมือนกับ ก็คือเราเล่นเกมกันทุกวันอ่ะเราก็รู้สึกดีจนเราเราก็อยากจะเจอเขาจริงๆเพราะเขาก็เป็นเหมือนเพื่อนเพียงคนเดียวในช่วงนั้น
เขา เรารู้สึกดีกับเขาเพราะเขาเล่นเกมเก่งหรือว่าเพราะเขาคุยกับเราดีหรือเพราะอะไร
หมายถึงเริ่มแรกเหรอคะหรือว่า
เออที่เราที่เราเริ่มรู้สึกดีกับเขาเพราะอะไรอ่ะ
เขาจะเป็นคนที่อยู่กับจูนป่ะ
คือ คือเริ่มแรกอ่ะคือเรามาแบบเอ้ยเรามาเจอกันในเกมในห้องเกมแล้วแล้วเขาเป็นคนที่เล่นเก่งมากเขาก็อยู่ทีมอื่นแหละทีมไหนของเขาอ่ะแล้วเขาเป็นคนที่เล่นเก่งมากโดยไม่เติมเงินเลย แม่งแบบมาตัวเปล่าแต่เก่งหายเก่งกว่าคนที่แบบว่าเป็นคนที่แบบเฮ้ยเติมเต็มแบบว่าเฮ้ยรองเท้าอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย
คำว่าหายเนี่ยคือหยาบสุดตั้งแต่พูดมาแล้ว
เออเท่าที่กูเคยได้ยินมาชิบหาย
จริงๆคือเมื่อกี้ตกใจมากเลยนะพูดคำว่า
สี่อีพีแล้ว
จริง
หายมา
ชิบ
จริงจริงจริง
ขอโทษ
นี่คือแบบ
หาย
จริงจริง
ขอโทษค่ะแล้วแบบว่าอยู่ๆเขาก็เหมือนทัก
จริง
inbox มา แบบเคยเล่นทีมเดียวกันเขาทัก inbox มาว่าแบบเออแต่งงานกันไหมเออ
เนาะ
คำคันมาก
หวานมาก
ไม่คือคือการแต่งงานในเกมมันอาจจะทำให้เราได้แบบว่าได้ item ได้
อืม ได้
อ่
อะไรบางอย่าง
พอยต์ขึ้นได้นู่นนี่
า
ใช่ใช่ซึ่งเราก็แบบว่าโอเคก็ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า
หนึ่ง
แรกๆอะไม่ได้คิดอะไร
อืม
แต่พอแต่งงานไปมันก็เลยแบบเจอทุกวันเพราะว่าการเล่นเป็นคู่ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ก็เจอกันเจอกันเจอกันจนแบบจนสนิทกันมากๆแล้วเขาก็ยังคงสุภาพแบบเสมอต้นเสมอปลายคือเป็นแบบผู้ชายในอุดมคติมากอะ
อ๋อ
อื
แล้วแบบ
ม ประกาศหาให้น้องจูนด้วยนะครับ
เออ เออ
บอกบอกบอกชื่อให้เขาเขาได้ไหม
เจอกันหาเจอได้
เขาชื่อภาษาอังกฤษว่า God สองค่ะ
ก็อตสอง
แต่แบบ
ตอนนี้เป็น ก็อดเซเว่น
ก็อต
เขาชื่อ God
G O T อะ
God G O D ค่ะ
G O D God
อ๋อก็อด
God สอง
อ่า God สอง
มึงเอาจริงปะเดี๋ยวูมันจะมีไอ้พวกผู้ชายเม้นอยู่ข้างล่างอ๋อผมเองครับผมเองครับผมเองครับอย่างเงี้ย
ก็อดท
หนึ่งในนั้นจะมีสองคนเลยนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้กูนั่งพิมพ์เองไอ้
ผม
ไม่นั่น
เปลี่ยนเขาไปเรื่อยอะ
นั่นแหละแล้วแล้วคือ คือเรื่องเนี้ยมันมันเริ่มห่างหายกันไปตอนที่แบบจูนกำลังจะเข้ามหาลัยอะเพราะว่าเพราะว่าจูนอะคือจูนตั้งใจเรียนมากๆอะแล้วแล้วจูนก็อยากจะเข้ามหาลัยที่ดีแล้วบางทีจูนก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมแล้วช่วงนั้นพอเข้าไปนานๆทีจูนก็จะพยายามหาทางเข้าไปให้ได้มากที่สุดแล้วเขาก็ไม่ค่อยเจอเขา on แล้ว
อื
ไม่ค่อยเจอไปเรื่อยๆ
ม
จนสุดท้าย ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาพิมพ์มาบอกว่าเออเดี๋ยวเราจะไม่ค่อยได้เล่นเกมแล้วนะคือเราแบบเราต้องทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราโตแล้ว
เอ้ยมันก็ make sense นะเป็นพี่พอเข้ามหาลัยเป็นพี่มันห้าปีอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเรียนจบแล้วก็ทำงานแล้วอ่ะเออ
ใช่ใช่เขาบอกว่าเออเขาไม่ค่อยมีเวลาแล้วแบบว่าต้องพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ยคงมา on ทุกวันไม่ได้แล้วเราก็บอกไม่เป็นไรก็ว่างๆก็เข้ามานะแต่เราก็คิดว่าแบบเขาคงเข้ามาสักแบบสามครั้งต่ออาทิตย์มั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปคือเราไม่เจอเขาเลย อีกเลยแล้วเราก็พยายามแต่เราก็ยังเชื่อนะว่าแบบเฮ้ยนานๆทีเขาอาจจะแวะเข้ามาดูเราหรือเปล่าก็เลยเข้า login เข้าไปเพื่อดูอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเล่นไม่อยากเล่นอีกแล้วอะ Tales Runner อะ
อ๋อ
อืมอ่ะ
เข้าไปเพื่อดูว่าเอ้ยเขา on หรือเปล่า ถ้าเขา off เราก็ออกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการแต่งงานใน Tales Runner มันจะมีบัตร ไว้ฝากข้อความถึงคู่ได้ แล้วก็จะขึ้นว่าเราคบกันมากี่ปี บางทีจูนก็เข้าไปเพื่อที่จะดูว่า
เขาฝากข้อความอะไรไว้ไหม
มันจะมีรูปเรากับรูปเขาอะในเกมอะแล้วก็แบบอันนี้หกปีแล้วนะ อันนี้เจ็ดปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทุกวันนี้ก็คงเป็นสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีเข้าไปดูเพื่อแบบเพื่อความรู้สึกดีๆแล้วก็ออกมา
อ่า
ก็มี
อืม
แล้วแล้วทุกวันนี้เข้าไปปะ
ทุกวันนี้ยังเข้าไปดูอะ
ทุกวันนี้ไม่ได้เข้าแล้วเพราะว่ามันนานมันนานแล้วจริงๆ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เพราะว่าสามสี่มันแบบ เราเลิกเข้าไปสามสี่ปีแล้วแต่ว่าเรา
อ่า
เราก็แบบไม่เป็นไรเพราะว่าคือเรายังจำเขาได้อยู่เสมอแบบว่าความทรงจำเขาอะไรเงี้ย
คนรู้
ตอนนี้คือเวลาก็ผ่านกันไปนานมากแล้วเนาะ
ใช
พี่ว่าเขาก็น่าจะออกจากคุกแล้วตอนนี้เป็นไปได้
่
อ๋อตอนนั้นกำลังจะเข้าแล้ว
ใช่ใช่
คือตัดสินแล้วรู้แล้ว
บอกมาอีกทีนึงไงคือขายขายมาอยู่
พี่ดอกพริก
คดีแม่ง
พริก
โอ้ย
มึงจะมึงจะหักมึงจะหักมุมไปไหนเนี่ย
ขอแบบสรุปจบเลยละกันว่าว่าเหตุผลที่เออทำไมคนคนนึงถึงคุยกันได้ถึงห้าหกปีโดยไม่เห็นหน้าไม่ว่าเอาเอาเป็นแบบว่าแง่คิดสำหรับคนอื่นก็ได้ไม่ว่าจะเจอกันหรือไม่เจอกันคู่อื่นๆนะคะเขาเป็นคนที่
ครับ
ไม่เคย ไม่ให้เกียรติจูนเลยแม้แต่ครั้งเดียว พูดกับจูนดีมาก คือ treat จูนดีเหมือนเป็นน้องสาวคนหนึ่งทั้งทั้งที่เราไม่เคยเจอหน้าเขามาก่อนเลย แบบว่าทุกอย่างให้คำแนะนำได้ดีเป็นกำลังใจทุกๆอย่าง คือชีวิตเนี้ยแบบโชคดีแล้วอะที่แบบว่าได้เจอเขาก็ต้องขอบคุณมากที่แบบว่า ที่แบบว่าอยู่ด้วยกันมาระยะหนึ่งในชีวิตอะค่ะ
เหมือนโตมาด้วยกันเลยอ่ะ
ถ้า ถ้าเขาดูอยู่
เออถ้าเขาดูอยู่จะบอกอะไรเขาคะ
ก็
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ผม
คือชื่อในเกมจูนนะ ชื่อในเกมจูนชื่อปัญญาอ่อนหน่อยโทษนะคะ ชื่อหมีติงตอง ก็ขอบคุณมากที่ใช้เวลาด้วยกัน เพราะว่าคือจูนเชื่อว่าถ้าเขาแบบอยากจะติดต่อเราอะเขาคงติดต่อเรามานานแล้วแหละ เขาอาจจะมีแบบเรื่องบางอย่างที่แบบเออเป็นกำแพงกั้น แต่ว่าไม่เป็นไรสบายใจได้ เราให้พื้นที่เขาแล้วก็ แล้วก็ ให้เขาอยู่ในความทรงจำได้ดี
จะลอง